สวัสดีกรีน เสียงกรี๊ดแรงพอๆกับสีรองเท้าเลยนะครับ
เป็นผู้ชายคนเดียวครับ
ผู้หญิง เฮ้ย
แล้วเราล่ะ ผู้ชายดิ
อ๋อ
เออ
แข็งแรงแข็งแรงอีกหนึ่งคนที่เสียงกรี๊ดถล่มทลายเลยทีเดียวแล้วผมก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับปรบมือดังๆต้อนรับ Natthew เอฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โห
เดี๋ยวเมื่อกี้นี้ผมกับกรีนเนี่ยข้องใจมาก
ครับ ว่า
คือเรียกเราว่าเป็นรุ่นพี่
อย่าได้เริ่มประเด็นนี้ขึ้นมาครับ
แต่
Natthew ครับ
คือพี่กำลังจะบอกว่าพี่ต้นกำลังจะบอกว่ารุ่นพี่นี่คือรุ่นพี่ของบ้าน
อ่ะ
เอ เอฟ
อ๋อ
ครับ
โอเค
ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องอายุเนี่ยก็ดูหนังหน้าก็น่าจะรู้กันอยู่ ว่ารุ่นเดียวกัน
โอเค
เออ แหมนะฮะเอาล่ะวันนี้เนี่ยจะมีทั้งสี่ท่านนี้จากบ้าน เอ เอฟ มาร่วมสนุกกับพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าเริ่มต้นจากใครก่อนดีอ้าวนัทนัท Natthew ก่อนเลยดีกว่า Natthew ตอนนี้มีอะไรอยู่บ้างให้กับพวกเราได้ติดตามผลงานกัน
ครับก็ตอนนี้มีซิงเกิลเพลงเพราะเธอครับผมเป็นเป็นเพลงใหม่เพิ่งเพิ่งปล่อยออกมาครับ
เพราะเธอ ผมเชื่อว่าแฟนคลับร้องไม่ได้ว่ามันใหม่มาก
มันโหร้องได้
ร้องได้ป่ะร้องได้ป่ะอันไหนไหนขอท่อนฮุกทีนึง เงียบ
เอาท่อนแรกกันเลยหนึ่งสองสามเพราะเธอ
อ่ะ
ที่ทำให้ดวงดาว ที่ทำให้เมฆหมอก นั้น ตั้งแต่ ที่เขาเห็นมาแล้ว
โอ้โห เสียงดีครับแต่การเต้นดูคล่อมจังหวะทีเดียว เฮ้ยโอเคโอเคโอเค
ครับผมแล้วก็
ซิงเกิลใหม่ล่าสุด
ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้มีภาพยนตร์สามมิติครับผมเรื่องล่าฝ่าฝันครับผม
ครับ เป็นทรี ดี ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
สามมิติจะเข้าโรงเมื่อไหร่ครับ
เข้าโรงแล้วครับวันนี้วันที่ยี่สิบแปดวันแรกครับ
วันแรก
ใช่ใช่
ที่ไหนได้บ้างติดตามได้ที่ไหนบ้าง
เอ่อว่าที่เครือของ Major Cineplex ครับพารากอนเอสพลานาดก็มีครับผม
ติดตามได้นะครับ
ครับ
เอาละครับสาวน้อยของเราด้วยผมทราบมาว่ากรีนเนี่ยเขาก็โดดไปเล่นละครแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับกรีนครับ
ตอนนี้นะคะก็มีละครกับทีวีทันเดอร์เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
เรื่องสลัดโสดคอมพานีค่ะ ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองช่องเก้าค่ะอ่า
เนี่ย สนุกมากเป็นซิทคอมใช่ไหมครับ
ซิทคอมใช่ค่ะ เป็น comedy
ครับผมสุภาพบุรุษของเราครับเชิญครับคุณออฟครับ
ก็นอกจากมีเดินแบบมีถ่ายละครนะครับ
เฮ้ยออฟ
เหรอเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือ
เหรอ
เดี๋ยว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 สิ
พี่ว่าแม่งไม่ใช่เว้ย พี่ว่าแม่งไม่ใช่
นอกจากนั้นน่ะไม่มีครับ
อ๋อ
ไอ้ที่เหลือนะฮะ
คือที่ที่พูดมานี่คือไม่ได้ทำ
ยังไม่มียังไม่ได้ทำ
ยังไม่มียังไม่ได้ทำออฟมีอะไรบ้างตอนนี้
ก็จะมีพิธีกรครับเป็นรายการ ซี พี Kitchen ครับรายการอาหารครับ
ครับออกรายการอาหาร
ครับผม ทูเอ่อช่อง True Insight ครับ
ช่อง True Insight
แล้วก็มี Buddy วี เจ ครับเป็น
ครับ
รายการที่มีพิธีกรคู่ออกอากาศวันศุกร์ครับทางช่อง
อือ
เอ เอฟ Channel ครับผม
เน่ อ่ สุดท้ายที่อีกครับตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าน
ครับตอนนี้นะครับก็คือมาร่วมงานของทีวีทันเดอร์อยู่นะครับ
ขอบคุณมากครับ
แต่ไม่ครับพี่จริงๆแล้วผลงานโดยทั่วไปก็คืออิดกับออฟครับเราเป็นสองสมาชิกจากสี่คนนะครับของวงการบันเทิงเป็นวงดนตรีวงแรกของทาง
ครับ
True Fantasia นะครับ
ครับผม
ซึ่งก็มีซิงเกิลปล่อยออกมาแล้วด้วย
ใช่
นะครับแล้วก็งานโดยทั่วไปตอนนี้ก็คือทุกวันพุธครับประจำอยู่ช่อง
ครับ
True Insight อ่านข่าวบันเทิงครับส่วนภาพยนตร์ที่น้อง
อืม
Natthew บอกว่าลงลงแล้วจริงๆเราสองคนก็ลงลงเหมือนกัน
ลงลงภาพยนตร์เหรอครับ
นะครับ
ลงอะไร
ครับอาทิตย์นี้ก็เผาแล้วนะครับก็
เฮ้ย
ไม่ใช่
เชิญได้
คนละโลคนละโล
คนละโรงคนละโรงกันครับพี่
คนละลงนะครับครับครับก็คือประมาณนี้ครับผลแต่ว่าเรา
อืม ครับผม
เพลงของผมครับเพลงของพวกเรามีชื่อว่าเพลงละไว้ในฐานที่เข้าใจครับ
ครับ
ครับ
ละไว้ในฐานที่เข้าใจ
อ่า
ถูกต้องครับ
เป็นเพลงเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรความรักเหรอ
ความรักที่แบบเวลาผู้ชายสี่คนเนี่ยคุณกวนอยากจะบอกรักเนี่ยมันไม่กล้าบอกฮะก็
ครับ
อ๋อก็มีวิธีการนำเสนอที่แตกต่างออกไป
คือดูจาก อาการของเราแล้วกันนะฮะใช่ครับ
ใช่ถูกต้องครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้สี่คนมานะฮะไม่ธรรมดาแน่นอนเลยครับหนึ่งในสี่คนเนี่ยเขาเป็นพิธีกรในรายการอาหารด้วยเพราะฉะนั้นแล้วในวันนี้ฮะเราจะมีการค้นหาสุดยอดแฟนคลับของทั้งสี่คนนี้เพื่อที่จะมาร่วมสนุกเล่นเกมกับพวกเรานะครับงานนี้เนี่ยนะครับสบัดช่อชวนชิมกินรอบกรุงซีซั่นที่สองครั้งที่สองแล้วต้องมีเกมสนุกๆที่เกี่ยวกับกินแน่นอนนะครับเอาล่ะเราจะเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับเกมนี้เนี่ยนะฮะใช้ชื่อเกมว่าปิดตาป้อนซูชิอ่า ปิดตาป้อนซูชิเรามีสี่ท่านแล้วบนเวทีในขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะเราต้องมาหาคนที่จะมาคู่กับเหล่าบรรดาเซเลบของเราทั้งสี่ท่านด้วยนะครับตอนนี้พี่ๆเตรียมไว้หรือยังเอ่ยหรือว่าได้เลยด้านล่าง ได้เลยอ๋อให้ให้น้องๆเลือกได้เลยใช่ไหมครับว่าอยากคู่ใคร อิดครับ
ครับ
เลือกมาเลยครับหนึ่งคนแฟนคลับของอิดเลยส่งเสียงมาแล้ว
วันนี้ไม่ได้จ้างมาครับ
มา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 
แต่ผมมีผมมีผมมองอยู่คนหนึ่งอยู่
คนไหนฮะ
คนนั้นนะครับที่ถือกล้องถ่ายรูปเงินเงินนั่นนะครับนะเริ่มเริ่มหันหน้าหันหลังแล้ว
อย่าหลงครับ
เอาพี่พี่คนนี้เหรอครับ
ห้ามหลงครับ ใช่คนนี้ครับ
พี่สุภาพสตรีที่สวยทุกองศานี่ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับคือ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับเธอด้วยครับมาเลยครับ
เราเห็นว่าเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับของกินโดยตรงนะครับเราเชื่อว่าเธอมีความสามารถเฉพาะตัวขั้นสูงในเรื่องนี้
ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ
มาแล้ว เปี่ยมไปด้วยความศรัทธา สมคุณค่ากว่าใคร เพราะเธอเป็นมิตรโอ่งมังกร
มันแรงตรงนี้แหละ
มาแล้ว คนแรกเอ้ยเดี๋ยวก่อนดูอีกก่อนเฮ้ยล้อเล่นขอโทษแหม
เดี๋ยว มาครับ
มาแล้วครับของดีประจำราชบุรีนะฮะ
ต้องได้ต้องโดนกันทั่วหน้าครับ
ต้องบอกว่าผมเลี้ยงดีครับ
ครับผมต่อไปครับออฟครับ
ฮะ ใครนะพี่ต้อมพี่ต้อมคือใคร
คนไหนพี่ต้อม